Let's go!
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ วันนี้จะมีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ อะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
ผู้บริหารสาวคนเก่งคุณรัศมีเลื่อมศรีผลิตภัณฑ์ NQ Balance คว้า 4 รางวัลใหญ่ด้านบริหารธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NQ Balance ตัวช่วยดีๆในการดูแลรูปร่างด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ดักจับไขมันและแป้ง รวมทั้งขับไขมันสะสมในลำไส้ ภายใต้การผลิตโดยบริษัท NCS Enterprise จำกัด การันตีความปังของผลิตภัณฑ์ด้วยการคว้ารางวัลด้านการบริหารธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีไปถึง 4 รางวัลคือ รางวัลแห่งความสำเร็จ นักธุรกิจยอดเยี่ยมของอาเซียนประจำปี 2564 อาเซียน Biz Award 2021 รางวัล Top Brand Award 2021 รางวัล Best Biz and Product Award และรางวัล CEO Thailand Award 2021 ไปเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือสมัครตัวแทนจำหน่ายได้ที่ www.facebook.com/nqbalancethailand ค่ะ
ชื่อรัศมีเลื่อมศรีนะคะ เป็น CEO แบรนด์ NQ Balance ค่ะต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยนะคะ และก็รู้สึกว่าได้รับเกียรติด้วยค่ะ คือตลอดเวลา 3 ปีนะคะ ที่เราทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา วันนี้หายเหนื่อยแล้วค่ะ ตัวนี้คือ Block Burn Detox นะคะสำหรับคนที่ ชอบทานแต่ไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ ซึ่ง NQ Balance ตัวนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าขายดีมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เรากำลังสร้างนะคะ ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ ทั้งผู้บริโภคด้วยแล้วก็ตัวแทนด้วยค่ะ คือตอนนี้ต้องบอกว่า number one จริง ๆ นะคะสำหรับของเรานะคะผลิตภัณฑ์เราค่ะต้องบอกว่าตอบโจทย์มาจากเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ เพราะด้วยความที่รัฐเป็นคนที่ชอบทานค่ะ แล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ คือจากผู้หญิงไซส์ S อยู่ๆก็ขึ้นไป XL แล้วนะคะ พอได้ทาน NQ Balance แล้ว ทุกคนจะต้องรู้ว่าจาก XL นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมาเป็น L เป็น M แล้วก็เป็น S แน่นอนค่ะ โอ้รู้สึกว่ามาดีใจมากเลยนะคะสำหรับผู้บริโภคนะคะ ทั่วประเทศตัวแทนของเราทั่วประเทศนะคะ ทุกคนทานแล้วต้องบอกว่า 3 ปีที่ผ่านมา เราได้รับแต่คำชมนะคะว่าสินค้าของเราตอบโจทย์นะคะ สุขภาพคนไทยจริง ๆ ค่ะ ต้องบอกว่าในเดือนของเดือนมีนาคมนะคะ เราก็จะมีโปรเจกต์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่จะสร้างทีมงานของเรานะคะ หรือว่าตัวแทนของเราให้ประสบความสำเร็จและก็ร่ำรวยไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้น่าจะรวมตั้งแต่ออฟไลน์ด้วยออนไลน์ด้วยเกือบพันชีวิตแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเราดูแลกันเหมือนครอบครัวเลยค่ะนะคะ เราอยู่กันแบบครอบครัว ที่ไหนนะคะที่เคยขายผลิตภัณฑ์แล้วทุนจมสต็อกบวมมาอยู่ที่ NQ Balance รับรองว่าไม่มีเรื่องนั้นแน่นอนค่ะ
ต้องบอกว่าเปลี่ยนชีวิตที่นี่เลยค่ะ รายได้หลักล้านค่ะ ก็ติดตามวอตรัศมีอะค่ะมานานแล้วค่ะ ได้เข้ามาอยู่ในแบรนด์นะคะ แล้วก็มาประสบความสำเร็จในแบรนด์จากคนที่นะคะไม่มีทุนเลยค่ะ
คือต้องบอกว่าตอนแรกนะคะเริ่มจากการทานสินค้าก่อนนะคะต้องบอกว่าเป็นลูกค้าก่อนนะคะพอทานสินค้าแล้วประทับใจแล้วรู้สึกว่าสินค้าตอบโจทย์นะคะขนาดตัวเราเองนะคะยังต้องบอกว่าเมื่อก่อนอ้วนมากนะคะน้ำหนัก 80 กิโลทีนี้ต้องบอกว่าได้ผลตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะทีนี้ก็เลยมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับแผนธุรกิจนะคะแล้วแผนธุรกิจก็ตอบโจทย์นะคะสามารถทำให้คนที่ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนนะคะแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการขายมาก่อนวันนี้นะคะประสบความสำเร็จ1เดือนได้มา1ล้านจาก NQ Balance ค่ะ
รู้สึกว่านะคะเราทุ่มเทมา 3 ปีเต็มนะคะ ก็ พัฒนานะคะ ปรับปรุงแก้ไขพัฒนามาโดยตลอดนะคะ จนวันนี้เรารู้สึกว่าเราถึงจุดที่แบบว่าน่าจะพาทุกคนทั่วประเทศนะคะ ประสบความสำเร็จและก็ร่ำรวยได้แล้วค่ะ คือตอนนี้นะคะเราสามารถเข้าไปดูที่เพจนะคะของ NQ Balance ได้เลยนะคะ หรือว่า search เข้าไปเลยค่ะ NQ Balance นะคะ จะสามารถ search ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวแทนของเราทุกวันนี้ก็สร้างเพจกันเยอะแยะมากมายนะคะ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารดีๆได้แบบนี้ทางจานส้ม IPM ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้ว ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ